นี่พี่น้อง ช่วงนี้ช่วงพัก ตลก ช่วงตลกช่วงพักผ่อนของทีมแดนซ์ ย่างไปส่องเบิ่งลูกชายก่อนพี่น้อง คือทักมาบอกว่ามาปลุกแหน่เด้อ แต่งหน้าไป ปิดไฟนอนบ่ ส่องเบิ่งก่อน นอนหลับอยู่พี่น้อง แต่งหน้าแล้วแล้วล่ะ บ่รบกวนพี่น้อง ให้เพิ่นนอนพักผ่อน ย้านบ่ได้แต่งหน้า แต่งแล้วเรียบร้อย ใกล้ๆสิฮอด สิขึ้นเพลงจั่งสิมาปลุกเอา กินยา เอายาให้กินแล้วก็สิล่ายาที่ใดบุ ยาออกฤทธิ์ก็สิง่วงคือว่าล่ะพี่น้อง เป็นไงลูก เป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
ฮะ ตอบแฮงๆ
สนุกค่ะ
เป็นตาอยู่ได้อยู่แม่นบ่
อยู่ได้ แต่หนูไหลไม่ค่อยได้
ไหลบ่ได้ เฮาก็ต้องพยายามเอา ไม่หนูก็เบิ่งหมู่ผู้เพิ่นอยู่ก่อน เฮาก็ไปถามข่าวถามหยังเพิ่นอยู่นำกันแล้วรู้จักกัน แล้วก็ถาม อันหนูบ่ได้เพลงนี้ท่านี้เซตนี้ หนู อันพี่ว่างบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ไป ก็ให้เพิ่นหัดให้ ยามเพิ่นว่าง ไผสิสอนให้
พี่เบียร์ค่ะ
พี่เบียร์
เพราะว่าหนูบอกให้เพิ่นสอนวันนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังไม่ได้นอน
อ๋อ แม่นอยู่ ยามว่าง อันว่างยามใด อันทักบอกหนูเด้อ ก็บอกเพิ่น มันสิได้ทันหมู่ ลองผิดลองถูกไปเลยแม่ลูก บ่ต้องย้านผิด เพราะเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว มันบ่ยาก ปากทาให้มันแดงกว่านี้อีกเด้อ สีปากทาให้มันแดงกว่านี้อีก มันบ่คือลำซิ่ง คือเขาจะ เขาเคยแต่งเด้ เขาแต่งแบบเบาๆเด้ แต่ว่านี่เขาต้องแบบเข้ม ต้องแต่ออกแบบเข้มๆแน่ สีแดงๆ น้องเกดพี่น้องที่มาเมื่อวานนี่แหละ ที่ไกด์ถ่ายคลิปลงไปนะครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เริ่มมาใหม่มื้อนี้ เริ่มงานวันที่ 2 เลยมาถามข่าวว่าเป็นจั่งใด กินข้าวกินน้ำไป ได้ไปกินอยู่ครัวบ่
กินแล้วค่ะ
เออ อยู่ครัวแล้วยามมื้อแลงเพิ่นสิเฮ็ดไว้ก็ไปเอามากิน บ่จำเป็นก็บ่ต้องซื้อลูก นอกจากว่าเฮากินไปเดี๋ยวมันเบื่อ ก็ซื้อก็ธรรมดา อยากก๋วยเตี๋ยวก็ไปหาซด ไปกินอยู่ครัวมันก็สิ ประหยัดค่าใช้จ่ายเราไปนำแหน่ อันนั้นเป็นจั่งใดนั่นน่ะ ขยับมานี่ลูกมา
เหงา
อย่าไม่ถามข่าวได้เร็ว
สวัสดีครับ
เออ
ว่าจังไดน้อ
เป็นจั่งใดแหน่เป็นตาอยู่ได้บ่
อยู่ได้อยู่คู่บ่อยากหนีไปไสเลยตอน
ฮะ เอออย่าหนีไปไสเด้อลูกมาแล้ว คือจั่งครูว่าล่ะอย่าให้ได้เสียหน้าเสียตาเดะ บัดนี้ผู้ใดออกมา ครูไก่ว่าซั้นหนีแล้วไปแล้วบัดสิว่าโอ๊ยบ่ได้เดะ
นี่คู่ต้องระวังคนนี้นี่
เออ นี่ล่ะผู้มีแต่ว่าระวังระวังล่ะผู้นั้นล่ะสิไปก่อน
ใช่
ถ้าเบิ่งเด้อ
ขนาดขึ้นรถยังขึ้นรถค่ะ
ใช่แล้วอีกผู้หนึ่งไปไสล่ะไอ้ตี้
เตะยางไปใส่เรา
มาถามข่าวถามคราวไปซั้นล่ะ เอามาแล้วครูก็บ่ปะบ่ปล่อยดอกเราเบิ่งย้านอยู่บ่ได้ย้านลักหนีเมีย บัดนี้ครูปอเลาเคลียร์บ่ให้ไป
ฮะ
เลาเคลียร์บ่ให้ใหม่ไปครูปอ
เคลียร์เบาะยังเหรอคะยัง
ยังแม่นบ่ เดี๋ยวเลาแล้วเวียกแล้วหยังเลาแล้วเลาก็สิอันนี้ดอก นี่เดะนี่สาวต้มจืดนี่
โอ้
เป็นจั่งใดมานั่งเฝ้าคักเฝ้าแหน่แท้อย่าให้หนีเด้อ เฝ้าหมู่ไว้
เอาพวกกุญแจไว้ข่อยสิลองไว้
มืดพี่น้องหน้ามืดก็เลยสิบ่ค่อยเห็น มาถามข่าวถามคราวลูกเต้าไปซั้นล่ะพี่น้องย้านอยู่บ่ได้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของน้องต้นกล้า ต้นกล้าก็น่ารักเดะพี่น้องแต่งหน้าขึ้นแล้วก็เฮ็ดตะเปาะอยู่ เฮ็ดก็น่ารักคือกัน เรียบร้อยแล้วเต้นเรียบร้อยแล้วก็ฟ้าวถอดชุดถอดหยังออกไปหาอาบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตากินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนอย่าไปหาเลาะเด้อ เข้าใจบ่
ค่ะ
อยู่นำกันก็รักกันแพงกันอย่าถิ้มกัน มาฮอดพากันไปนอนไส
ตรงห้องน้ำค่ะ
นอนอยู่
หน้าห้องน้ำ
ข้างๆห้องน้ำ
ข้างห้องน้ำ โอ้ ไปเก็บเงินค่าห้องน้ำให้เพิ่นติลูก มาโพดแท้
อาบน้ำ100บอก
เออ สู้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 ไปนำกัน
เรียงแล้วนะ
ถ้าได้บ่ได้ก็ถามเขาเจ้า ได้ยินบ่ล่ะบอกอะ
ว่ามื้ออื่นสิให้ไอ้เหมียวซ้อมท่าโชว์วงให้ก่อน
ไอ้เหมียว เออ นั่นแหละ รู้จักกับไผก็ว่าพี่ เพลงนี้หนูบ่ได้ เพลงนี้หนูบ่ได้ ค่อยไปแต่ละเพลงละเพลงไป มื้อนี้ได้เพลงนี้ มื้อหน้าได้เพลงนั้นก็ไป เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็เก่ง
หนูได้ขึ้นอีกเทื่อกะชุดสมเลยเพราะว่าชุดบ่ครบ
เออ เดี๋ยวสิค่อยหาไปเรื่อยๆมันมีดอกสูตรอะ
ของหนูขึ้นชุดศรีสะเกษทีเดียว
อ๋อ รอขึ้นศรีสะเกษ
ชุดสม
เดี๋ยวก็ได้
พอดีสอนนุชมา
ได้ครบแล้วติ
สอนนุชเรามา
บ่อืดดอกสิเอาเท่าใด สิเอาเท่าใดบ่อืดดอก
อยากได้จักแสนอยู่ล่ะแต่ว่าบ่มีเงินแลก
ว่าสิมาให้อยู่หั่นล่ะ มานี่กันน่ะ ไปนั่งอยู่ไส
ฮะ เออจอดฉันใครอีปลายรอบเพลงยอดวิวขึ้นดีดี
ถามข่าว เออเลิศ
อีหาเอ้ยตีลิขสิทธิ์กูจบแล้ว
เบิดบุญเลย
สูตร
เป็นจั่งใด เอามันคือมืดแต่เหรอมันอยู่ผิดทางบ่
มีคนมาจีบไป
มันผิดทาง ฮะ
ต้องถามลูกว่ามีคนมาจีบไป
ยังว่าถ้าได้มีคนมาจีบ
บ่อืดกูว่า
เออ
ถ้าของแดนเซอร์ปุ๊บ
ลูกกับมีแตะพูตะหักตะแพงกันสิมี
พอถ้าดึงของปุ๊บแดนเซอร์ปุ๊บนี่บ่อืด
เออ ตอนนี้บ่ทันได้กล้าดึงเข่าดอก เป็นไงเต้มือที่สองแล้ว
ก็ พ่อไปเรื่อยๆ
เออเป็นแต่อยู่ได้อยู่แม่นบ่ เอาสู่ไปนำกันแล้วได้มาแล้ว อดซาเอา มาถามข่าวถามข้าวกันยากก็สิล่ะก็สินอนตื่นค่ำกันทุกมื้อพอเทื่อมาเห็นหน้าคู่กันแล้วกันล่ะ
มันไหนกังวลคาเต้นอยู่มันบ่ทัน
6 โมง มันกังวลธรรมดาเฮาบ่ได้ท่าเฮาก็บ่มั่นใจเฮาก็งืองักๆไปตามธรรมดาล่ะเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าดอก มันใหม่อยู่เนาะแต่ว่าเฮาเวลาเฮาว่างเฮามีเวลาเฮาก็แกะอันนั้นล่ะรู้จักไผแหน่ก็อ้ายเอื้อยน้องแกะให้แหน่เพลงนี้เพลงนั้น มันก็ได้ก็เก่งไปเองดอก
ไม่ต้องใส่
ชุดใดใส่บ่เป็นก็ถามผู้เพิ่นก่อนถามเพิ่นว่าใส่จั่งใดแบบใด
เข็มขัด
อันใดบ่มีก็ถามเพิ่นหนูบ่ทันมีอันนี้อันนั้นอันนี้ มันสิได้ อันมานั่งนี่มาถ่ายรูปเนี่ย สามคน ให้กำลังใจพี่น้อง มาถามข่าวถามข่าว สู้ๆไปสู้ไปนำกัน น้องต้นกล้า น้องเกดแล้วก็น้องเตนะครับ พี่น้องที่มาเมื่อวานนี้มื้อนี้เริ่มงานเป็นมื้อที่สองเนาะแต่ก็ให้สู้ๆไปนำกันตั้งใจบัดนี้เฮาลงกรุงเทพฯจั่งสิลำบาก ลำบากก็อดเอา บ่มีซั่วสิได้เงินเพิ่นบ่มีหยังที่บ่ลำบากดอกเนาะ ซั่วสิได้แต่ละบาท ได้มาแล้วก็รู้จักเก็บ ได้น้อยเก็บน้อยได้หลายเก็บหลาย ได้น้อยก็ส่งทางบ้านน้อยได้หลายก็ส่งทางบ้านหลาย พ่อแม่มันก็ท่ากินนำเรา สู้ไปนำกันให้กำลังใจทุกๆคน สู้ๆเด้อ กูก็บ่มีหยังที่สิหยังดอกมีแต่ให้มาให้กำลังใจจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเอามาแล้วพามาแล้วก็ เบิ่งก็แยงบัดนี้ต่อไปก็ รู้เส้นรู้สายรู้ทางไปทางมาแล้วก็บ่ได้เบิ่งยากบ่ได้มาถามยากบัดนี้ ใหม่ๆก็เบิ่งแยงกันไปเอาจั่งใดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์มาใหม่เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะน้องเต้น้องต้นกล้าแล้วก็ น้องเกดนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ